สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ซึ่งเราได้เรียนมาแล้วใน สาม ตอนเรียนนะคะ ตอนเรียนนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ของ เต้านม หัวนม ลานนม แล้วก็การสร้างและหลั่งน้ำนม รวมถึงส่วนประกอบของน้ำนมค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายถึงกายวิภาคศาสตร์ของเต้านม หัวนม ลานนม อธิบายถึงกระบวนการสร้างและหลั่งน้ำนม อธิบายถึงส่วนประกอบของน้ำนม รวมถึง สามารถนำความรู้เรื่องกายวิภาคศาสตร์ของเต้านม หัวนม ลานนม กระบวนการสร้างและหลั่งน้ำนม และส่วนประกอบของน้ำนมมาใช้ในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกายวิภาคศาสตร์ของเต้านมกันนะคะ เต้านมตำแหน่งนะคะ อยู่บริเวณกึ่งกลางระหว่างกระดูกไหปลาร้านะคะ ลงมาในแนวดิ่ง สำหรับในแนวราบก็คืออยู่ระหว่างกระดูกซี่โครงที่ซี่ที่สองถึงซี่ที่หก โดยอยู่ยึดติดกับกล้ามเนื้อหน้าอกที่เรียกว่า pectoralis นะคะ ภายในประกอบด้วยต่อมน้ำเหลือง ระบบประสาทเส้นเลือดมากมายนะคะ แล้วก็มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เรียกว่า Cooper ligament ซึ่งเป็นตัวพยุงเต้านมให้มีรูปร่างอยู่ได้ ถ้าเกิดว่า Cooper ligament ไม่แข็งแรงก็จะทำให้เต้านมหย่อนคล้อยได้ โดยภายในจะมีต่อมน้ำนมขนาดเล็กที่เรียกว่า secretory acini นะ อยู่ประมาณ ประมาณร้อย ร้อย unit นะคะ โดยตัว secretory acini เนี่ยจะอยู่ภายในต่อมสร้างน้ำนมอีกทีหนึ่งที่เรียกว่า alveoli แล้วก็เต้านมแต่ละข้างจะมี alveoli เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า lobe โดยแต่ละ lobe ก็รวมตัวกันมีลักษณะคล้ายๆพวงองุ่นนะคะ แล้วก็รวมตัวกันเป็นท่อน้ำนมขนาดเล็กที่เรียกว่า lactiferous duct กลายเป็นท่อน้ำนมขนาดใหญ่ แล้วก็หลั่งน้ำนมออกมา ต่อไปเราจะมาดูหัวนมนะคะ ส่วนประกอบของหัวนม หัวนมจะมีขนาดแล้วก็ความยาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สองมิลลิเมตร จากอิทธิพลของฮอร์โมนโปรแลคตินในขณะที่ตั้งครรภ์นะคะ โดยหัวนมเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อทั้งหมด สาม ชั้น โดยกล้ามเนื้อชั้นในสุดจะเรียงตัวเป็นแนวเดียวกับท่อน้ำนมนะคะ กล้ามเนื้อชั้นกลางจะเรียงตัวขวางรอบ หัวนมเพื่อรัดท่อน้ำนมเข้าไว้ด้วยกัน ส่วนกล้ามเนื้อชั้นนอกสุดชั้นบนสุดนะคะ จะเรียงตัวเป็นลักษณะเหมือนตาข่ายคลุมหัวนมและลานนมไว้ด้วยกัน โดยที่เมื่อไหร่ที่มีการกระตุ้นบริเวณหัวนมและลานนม กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะมีการหดรัดตัวและมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะของกายวิภาคศาสตร์เกี่ยวกับเต้านมหัวนมลานนมก็คือลานนมนะคะ ตัวลานนมเนี่ยจะมีลักษณะ มีความหนาแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นในขณะตั้งครรภ์นะคะ โดย การหนาตัวและก็ความเข้มขึ้นเนี่ยจะช่วยให้ บริเวณผิวหนังบริเวณนี้มีความแข็งแรงไม่ถลอกง่าย นอกจากนี้ก็จะมีต่อมไขมันที่อยู่บริเวณรอบๆนอกที่เรียกว่า Gland of Montgomery ซึ่งจะช่วยในการ ผลิต ไขมันขึ้นมาเคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้มันถลอกง่ายนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ เด็กสามารถจดจำกลิ่นตัวแม่ได้ด้วย แล้วก็มีการผลิตภูมิต้านทาน ที่เรียกว่า เอส ไอ จี เอ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องไม่ทำความสะอาดเพิ่มเติมจากการอาบน้ำตามปกติ ซึ่งจะทำให้ ผิวบริเวณตำแหน่งนี้ถลอกได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ลานนมมีความสำคัญกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากนะคะ เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่มีท่อน้ำนมขนาดใหญ่มาเปิดตรงตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นบริเวณที่จะต้องแนะนำให้คุณแม่นำทารกเข้าเต้าแล้วก็ดูดนมให้ลึกถึงบริเวณลานนมค่ะ กระบวนการสร้างต่อมน้ำนมนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่ออยู่ในครรภ์แม่นะคะ ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ โดยสร้างมาจาก ectoderm layer แล้วก็ mesoderm layer แต่ว่าการพัฒนาเนี่ยยังมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ แต่จะมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นคือประมาณ สิบถึงยี่สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็มีการสร้างต่อมน้ำนมขึ้นมา แต่ยังไม่มีการผลิตน้ำนม โดยจะมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่จริงๆ เมื่อตั้งครรภ์ได้ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์ ซึ่งจะมีการ พัฒนาของต่อมน้ำนมอย่างเต็มที่และมีการผลิตน้ำนม การสร้างน้ำนมหรือ lactogenesis แบ่งออกได้เป็น สาม ระยะนะคะ คือระยะที่หนึ่ง lactogenesis หนึ่ง ระยะที่สอง lactogenesis สอง ระยะที่สาม lactogenesis สาม โดย lactogenesis หนึ่ง เป็นกลไกการสร้างน้ำนม ที่เรียกน้ำนมระยะนี้ว่าน้ำนมระยะหัวน้ำนม หรือเรียกว่าโคลอสตัม ซึ่งเป็นน้ำนมในช่วง สามถึงสี่ วันแรกหลังคลอด โดยการสร้างน้ำนมจะได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า คือโปรเลคติน โดยระยะตั้งครรภ์โปรเลคตินถูกฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนจากรก กดการทำงานไว้ หลังรกคลอดฮอร์โมนจากรกจะลดระดับลงอย่างรวดเร็ว โปรเลคตินจึงทำหน้าที่ได้อย่างเป็นอิสระมากขึ้น ในระยะนี้จะมีการผลิตน้ำนมได้โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ส่วนประกอบในน้ำนมระยะระยะที่หนึ่ง หรือระยะโคลอสตัมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสารอาหารที่สำคัญก็คือเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะทำให้น้ำนมในระยะนี้มีสีเหลืองข้นนะคะ มีระบบภูมิคุ้มกันมากมาย เซลล์เม็ดเลือดขาว มีระบบภูมิคุ้มกัน T เซลล์ แล้วก็มีสารอาหารจำพวกโปรตีนที่สำคัญก็คือแลคโตเฟอริน ซึ่งจะช่วยในการป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ช่วยในการผลิตแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในการป้องกันการติดเชื้อที่ลำไส้ ดังนั้นในระยะนี้หากเราให้ทารก ดื่ม น้ำหรืออาหารอื่นใดที่ไม่ใช่นมจากแม่ ก็จะไปชะล้างน้ำนมที่เคลือบบริเวณลำไส้ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ซึ่งคอลอสตรัมนี้เสมือนว่าเป็นวัคซีนหยดแรกของชีวิตทารกนะคะ
Lactogenesis ทู เป็นกลไกการสร้างน้ำนมระยะที่สอง เรียกน้ำนมระยะนี้ว่า transitional milk หรือน้ำนมระยะเปลี่ยนผ่าน เป็นน้ำนมในช่วง สี่ถึงเจ็ด วันแรกหลังคลอด การสร้างน้ำนมในระยะนี้จะได้รับการสร้างแม้จะไม่ได้รับการดูดกระตุ้นจากทารกก็ตาม โดยได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนโปรแลคตินจากต่อมใต้สมองเช่นกัน อย่างไรก็ตามการดูดเร็วจะกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมในระยะนี้มากขึ้น
ซึ่งในระยะนี้ส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานจะลดลง แต่จะมีการเพิ่มสัดส่วนของแลคโตสและไขมันเพิ่มขึ้น จึงทำให้มีพลังงานเพิ่มขึ้น และเพื่อให้การสร้างน้ำนมเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเพียงพอกับความต้องการของทารก ควรให้เด็กทารกดูดกระตุ้นทุก สองถึงสาม ชั่วโมง
Lactogenesis ทรี เป็นกลไกการสร้างน้ำนมในระยะที่สาม เรียกน้ำนมระยะนี้ว่า mature milk หรือน้ำนมสมบูรณ์เต็มที่ พบประมาณสัปดาห์ที่สองหลังการคลอด อาศัยกลไกสำคัญสามส่วนคือ หนึ่ง ฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อ endocrine คือฮอร์โมนโปรแลคตินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าทำหน้าที่สร้างน้ำนม และออกซิโตซินจากต่อมใต้สมองส่วนหลังทำหน้าที่หลั่งน้ำนม สอง ฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์ที่เซลล์ผลิตฮอร์โมนเอง autocrine คือต่อมสร้างน้ำนมที่เต้านม และ สาม กระบวนการทางเคมีของร่างกาย คือหากน้ำนมไม่มีการระบายออกจากเต้า จะทำให้ฮอร์โมนโปรแลคตินจับกับผนังเซลล์ สร้างน้ำนมได้น้อยลง การสังเคราะห์น้ำนมลดลง และน้ำนมที่ค้างๆอยู่ในเต้าจะมีโปรตีนเวย์ ซึ่งเป็นสารสะท้อนกลับ เพื่อยับยั้งการสร้างน้ำนม หรือเรียกว่า feedback inhibitor of lactation ส่งสัญญาณไปที่เต้านมข้างที่น้ำนมค้างอยู่ เพื่อลดการสร้างน้ำนมข้างที่ยังไม่ได้รับการระบาย ในทางกลับกันเมื่อมีการดูดหรือระบายน้ำนมออกจากเต้า สารสะท้อนกลับจะหยุดการทำงาน และเกิดกระบวนการสร้างและหลั่งน้ำนมตามปกติ โดยระบบต่อมไร้ท่อจะทำหน้าที่สร้างน้ำนมในระดับสูงสุด และควบคุมการสร้างน้ำนมในระยะสั้น การสร้างน้ำนมในระยะต่อมาจะอาศัยอิทธิพลของออโตครินและกระบวนการทางเคมีเป็นหลัก
ส่วนประกอบของน้ำนมในระยะที่สามนี่นะคะ ประกอบไปด้วยโปรตีน ซึ่งโปรตีนก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนชนิดเวย์กับเคซีน แล้วมีโปรตีนชนิดเวย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และประกอบด้วยโปรตีนที่เป็นภูมิต้านทานของร่างกาย ได้แก่ แลคโตเฟอริน ไลโซไซม์ อิมมูโนโกลบูลิน แล้วก็อัลบูมินนะคะ ซึ่งจะช่วยในการป้องกันการติดเชื้อในลำไส้ของทารกโดยเฉพาะทารกแรกเกิดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอัลฟาแลคโตบูมิน ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยในการสร้างสารสื่อประสาททริปโทแฟน ซึ่งจะช่วยให้การเจริญเติบโตของสมองทารก ดีขึ้น มีอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็การนอนหลับในทารกดีขึ้นค่ะ คาร์โบไฮเดรตมีส่วนประกอบสำคัญสอง สองส่วนนะคะ คือแลคโตสซึ่งช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและลดการติดเชื้อในลำไส้ แล้วก็โอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งไม่ถูกย่อยในลำไส้ แต่จะเป็นตัวกระตุ้นให้แบคทีเรียในลำไส้มีการเจริญเติบโตที่เป็นประโยชน์นะคะ ย้ำว่าแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในลำไส้ใหญ่มีการเจริญเติบโตที่ดี หรือเรียกว่าเป็นพรีไบโอติก และก็โปรไบโอติก ซึ่งจะช่วยลดอัตราการเกิดภาวะลำไส้เน่าในทารกแรกเกิดก่อนกำหนดได้ค่ะ ไขมันจะช่วยให้การเจริญเติบโตของสมองและพัฒนาการสมองของเด็กที่กินนมแม่นี่ดีขึ้นนะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือไขมันชนิด เอ เอ แล้วก็ ดี เอช เอ โดยพบว่า ดี เอช เอ ในนมแม่มีจำนวนปริมาณสูงกว่าในนมผสมค่ะ ส่วนประกอบต่อไปก็คือส่วนประกอบของน้ำนมที่มีทั้งวิตามินและเกลือแร่ และมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงไม่จำเป็นที่จะให้น้ำกับทารกนะคะ น้ำนมระยะสมบูรณ์เต็มที่แบ่งออกเป็นส่วนประกอบใหญ่ๆอยู่สองส่วน คือน้ำนมส่วนหน้าและน้ำนมส่วนหลัง น้ำนมส่วนหน้า จะมีปริมาณน้ำแล้วก็แลคโตสสูงนะคะ ก็จะทำให้มีรสชาติที่ทารกพึงพอใจ แต่น้ำนมส่วนหลังก็จะมีไขมันมีพลังงานสูงกว่า ดังนั้นหากต้องการให้ทารกได้รับทั้งน้ำนมส่วนหน้าและน้ำนมส่วนหลัง ควรจะให้ทารกดื่มนม ดูดนมนานอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ กระบวนการหลั่งน้ำนมจะเกิดขึ้นเมื่อในระยะหลังคลอด ได้มีการให้ทารกดูดกระตุ้นบริเวณหัวนมและลานนม โดยภายในหลังคลอดไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ควรจะให้ทารกมีการดูดกระตุ้น หลังจากนั้นไม่เกิน สามสิบ นาทีก็จะมีการส่งกระแสประสาทไปยังต่อมใต้สมองส่วนหลังให้มีการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินออกมา ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปมีผลทำให้กล้ามเนื้อเรียบบริเวณต่อมน้ำนม มีการบีบน้ำนมออกมาจากต่อมน้ำนมนะคะ เพื่อให้น้ำนมหลั่งออกมา โดยนอกจากการกระตุ้นที่ต่อมน้ำเต้านมแล้ว หรือการกระตุ้นบริเวณหัวนมแล้ว ความรู้สึกของแม่ก็มีผลต่อการหลั่งน้ำนมเช่นกัน และมีผลต่อการหลั่งของออกซิโตซิน ตัวอย่างเช่น เมื่อแม่รู้สึกคิดถึงลูก หรือแม่ได้กลิ่น หรือได้สัมผัสลูก ก็จะมีการหลั่งออกมา ซึ่งกลไกนี้เรียกว่า oxytocin reflex หรือ milk ejection reflex หรือ letting down reflex โดยกลไกนี้แม่อาจจะรู้สึกว่าแตกต่างกันในแต่ละคน คุณแม่บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนมดลูกมีการบีบรัดตัว คุณแม่บางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนมีเรื่องพุ่งพลาดออกจากร่างกาย หรือคุณแม่บางคนอาจจะมีให้ลูกดูดนมข้างหนึ่ง น้ำนมอีกข้างก็จะพุ่งออกมาเป็นต้นนะคะ คุณแม่สามารถที่จะกระตุ้นการหลั่งออกซิโตซินได้โดยการผ่อนคลายนะคะ ทำจิตใจให้สบาย แล้วก็มีความสุขในขณะที่ให้นมลูกค่ะค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการดูดนมจากเต้านะคะ โดยการดูดกลืนจะเริ่มขึ้นเมื่อทารกใช้ริมฝีปาก ลิ้นนะคะ โอบรอบบริเวณหัวนมลานนม ปลายลิ้นก็จะโอบไปบริเวณรอบลานนมเพื่อรีดน้ำนมนะคะ จากนั้นลิ้นก็จะมีการเคลื่อนไหวเป็นลูกคลื่นตามยาวของลิ้นใต้หัวนม ต้านกับเพดานแข็งด้านบนเพื่อรีดน้ำนมออกจากเต้า การเคลื่อนไหวของลิ้นเป็นลูกคลื่นไล่ไปถึงโคนลิ้นต้านกับการหดรัดตัวของเพดานอ่อนด้านบน ทำให้เกิดการปิดสนิทของช่องติดต่อกับโพรงจมูก ดังภาพจะมีแรงกดและมีแรงต้านกับหัวนมและเพดานปาก ทำให้เกิดสุญญากาศภายในช่องปาก บีบน้ำนมเข้าไปในช่องปากค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเพื่อการนำไปส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วนะคะ ความรู้อันนี้ก็สามารถที่จะไปต่อยอด เพื่อเอาไปใช้ในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระยะตั้งครรภ์ระยะคลอดและระยะหลังคลอดต่อไปค่ะ